น้องเนมธัญสินีช่วยปานีนานาน
เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้
คนละฟ้าตาฟันมาช่วยสร้างสรรค์ศักดิ์ศรี
เนมทัศนีครับผม
ว่าได้ลานวลลายชาหน้านายที่นี้ตระกูลหุ่นดีเซ็กซี่ดาใจ
ดาวยั่วฝ่ายหญิงฝากไว้ด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
อีกสักครู่เดี๋ยวพบกับดวงเพชรนะครับลูกชายพ่อเพชรเกษม ร่วมทำการแสดงด้วยนะครับแต่ว่าออกดึกไปนิดนึง
จริงจังหน้าโรงนี่แหละนางโกงดีแก่กุ้มกิ่มยิ้มแก
นะครับก็ รออีกสักครู่นะครับ
หุ่นแค่ข้างใคร พอมาแอบมองจ้องมาพรุ่งนี้เจอกันใหม่จับจองของใจถ้าท่านถูกใจไม่มัวลอลี
เฮ้เฮ้ จัดจ้ะ ฮันแน่ เออ
เฮ้ขอบคุณค่ะ เลิกแล้วเจ้าเลยลูกไม่เคยว่าใครไม่เคยข้างใครพนุ่มคนไหนหรอกเนาะ กราบทุกท่านวันทาวอนพิตาเชียต่อศรัทธาอย่าท้อรีบมาขอเบอร์โทร จริงจังนะโรงนี่แดนางกองดีแก่กุ้มกิ่มยิ้มแก้หุ่นนอแค่ข้างใครพอมาแอบมองจ้องมาพรุ่งนี้เจอกันใหม่จับจองของใจถ้าท่านถูกใจไม่มัวลอลี เฮ้ เลิกแล้วแจ้วเลยลูกไม่เคยว่าใครไม่เคยข้างใครพนุ่มคนไหนรองน้อง กราบทุกท่านวันทาวอนเมตตาเชียร์ต่อศรัทธาอย่าท้อรีบมาขอเบอร์โทร กับคนดูที่มา และบรรดาพ่อแม่ ฉากนี้โตแล ออกแล้ว
เสียงดีติดแม่มัน
ชอบมา ชอบมารูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยถามหน่อยสิพี่แล้วชอบมาชอบมา ยี่สิบสี่สามสี่สามห้าแล้วสูงร้อยกว่าชอบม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 า
เสียงดีติดนามัน
เรียกวิญญาณตอแหลข้างล่างค่ะแม่คะ กับคนดูที่มาและบรรดาพ่อแม่ทางนี้โตแหลออกแล้ว เลวแรงไม่พอแล้วไม่อ่อนแล้วไม่แผ่ว่าเล่นกันแบบคล่องแคล่วไม่เคยเพราะเรื่องกำหนดบทนางโกงนี่อะไรต้องมีละทิ้งอดีละทิ้งอเด่น อย่าเพิ่งหนีหายประเดี๋ยวจะร้ายเห็นฉาก มีโรคเป็นไตเติ้ล
เสียงดีติดลุงมัน
คนดูที่มาละบอกอีนางคนเนี้ยละแม่แม่ที่มาละบอกอีนางคนเนี้ยตอแหลแบบไม่มี ใครกั
หุ้ยเสียงดีหมดเราเราเนี่ย
น
ทายาทของพระเอกยอดธงนะครับ น้องเนมทัศนีนะครับ
ฉันเองมีชื่อว่าสีแพร
ฉันเองมีชื่อว่าสีไพร
แอบรักผู้ชายอยู่คนหนึ่งชื่อว่าพี่กำพร้าฉันไม่กล้าไปบอกรักเขาสักทีอะ
นั้นเราวันนี้ไปบอกรักเขาเลย
รีบไปจะดีกว่านะ
ไป
แจ๋ว มิลา
อันนี้
แจ๋วมิลา แจ๋วมิลาแฟนจ๋ารีบมานั่งมองเอวยี่สิบหก
สุดยอดครับ
อกสามสิบห้าสนใจไหมล่ะแฟนจ๋ารีบมาจับจองกลุ่มเหลือการนะกองพระเอกทั้งรองแล้วมันไม่รักตัวเราหนุ่มได้สนใจไหมเล่าคนดูสนใจไหมเล่าติดต่อตัวเขาไม่ขัดไม่คองนากองหุ่นดิสโก้ ตอนแลได้รอรับรองจะจองก็รีบมาจองหากมัวนางจ้องจะต้องเสียใจ รีบไปจะดีกว่าจ้ะ
ผ่านไป
ครับ